อ่านอะไร กระจิ๊บ ปวดหัว เลย อ่านดิ เปิดไง ให้พ่อเปิดให้ไหม
อือหือ
อ่าฮะ กระจิ๊บปวดหัว ดูสิ อ่านยังไง โอ้กระจิ๊บกระจึกกระจักฝนตกจักจักเย็นดีเย็นดี หน้าต่อไป ไปเล่นน้ำฝนสนุกสักพักเป็นทุกข์ร้องจิ๊บจี้จิ๊บจี้ กระจิ๊บปวดหัวจี๊ดจี๊ดปวดปี๊ดปวดปรี๊ดแม่จ๋าช่วยที แม่จิ๊บพาไปหาหมอกระจิ๊บนั่งรอห้องป้าหมอหมี อันนี้ละถึงนี่ละ ป้าหมอลูบหัวเบาๆรู้ใช่ไหมเล่าเล่นน้ำฝนอย่างนี้ ทำไมทำอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมทำอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ ทำงี้ถูกต้องเหรอ10นิทานอีสปยอดนิยม นกพิราบกระหายน้ำ แล้วอะไรดี มี10เรื่อง อะไรดี อันนี้เรื่องอะไรเรื่องแรก โอเค